ใครที่มีปัญหาเส้นผมขาดหลุดร่วงหนังศีรษะที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ฟังทางนี้ให้ดีๆครับผมเองเนี่ยนะฮะเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นพิธีกรนะฮะเป็นผู้ประกาศข่าวมานานมากประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วนะครับไดร์เป่าผมนะฮะเจลสเปรย์แน่นอนโอ้โหโดนทุกวันจริงๆนะครับมันทำให้เส้นผมนั้นขาดหลุดร่วงตรงนี้แล้วก็ตรงแถวๆนี้ไปเจอแชมพูอยู่ตัวหนึ่งคุณผู้ชมครับชื่อว่าไลโอตัวเนี้ยมันมีมาสิบแปดปีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหายไปเพราะตอนนั้นมันหาซื้อยากเขาจะซื้อได้เฉพาะแค่ในร้านขายยาแต่วันนี้ผมเองเนี่ยนะฮะในฐานะที่เป็นเจ้าของเอากลับมา rebrand ใหม่สามขั้นตอนนะฮะในการลดปัญหาการหลุดร่วงของเส้นผมนะครับเราจำเป็นต้องใช้แชมพูเป็นสารสกัดจากธรรมชาติไลโอคือตัวนั้นนะฮะที่จะตอบโจทย์เราได้ตัวผมเองเนี่ยจากเมื่อก่อนเนี่ยหลุดเป็นกระจุกกระจุกกระจุกเลยนะฮะแต่หลังจากใช้ไลโอไปแล้วผมบอกเลยว่าเห็นผลเลยฮะมันร่วงน้อยมากบางที สามสี่ เส้นซึ่งโอ้โหถือว่าแทบจะไม่ร่วงอ่ะคุณผู้ชมครับเอาว่างั้นดีกว่านี่เป็นครีมนวดของไลโอนะครับถามว่าทำไมต้องใช้ป้องกันเส้นผมพันกันแล้วก็แห้งแตกปลายเพราะนั่นคือสาเหตุนะฮะที่ทำให้ผมนั้นหลุดร่วงโทนิกนะฮะเราก็พ่นผมขออนุญาตพ่นเลยแล้วกันนะ นี่แล้วก็ขยี้ นี่อ่ะอันนี้ดูแล้วกันเนี่ยนี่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 อ่ะผมไม่รู้ว่าอะไรเอ่ยเอออะไรเอ่ยเออพูดมากไปเดี๋ยวก็จะ overclaim ก็บอกอย่างนี้แล้วกันนะฮะที่สำคัญคุณผู้ชมครับผลิตภัณฑ์ไลโอนั้นมีการดูแลโดยเภสัชกรทุกขั้นตอนจริงๆนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะฮะผลิตภัณฑ์ไลโอนั้นไม่มีพาราเบนไม่มีซิลิโคนไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มี เอส แอล เอส นะฮะให้ไลโอนั้นไปอยู่ในใจคุณแล้วก็อยากให้อยู่คู่กับที่บ้านคุณเลยอยู่ในห้องน้ำคุณตลอดเวลาเวลาจะใช้แชมพูสระผมให้นึกถึงไลโอนะฮะตามสโลแกนของผมครับกรรชัยกำเนิดพลอยแต่ไลโอกำเนิดผมครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ